ไม่ต้องถามไม่ต้องสืบ
ขึ้นคือแซลมอนแหล้ว ทุกอย่างปลา
ถ่ายคลิป เป็นไงด้วย
พี่โป้งไปเข้า
ก็บ่ขุดกันมึง
ที่หนึ่งว่าร้านอ๋อมันเที่ยวอยู่ ข้าเขาว่าบ่ทันได้ว่า
ครับไปครับยกยกยก ไอ้โจโดน
ลงนะครับลงนะครับ มีดบาดมือเจ้าของ กูด่ะ
มันขึ้นยังไงวะ
ขึ้นบ่กันทุกตาเนี่ย
ขึ้นบ่เป็นเด้อ เชียร์เบิร์ก็ไม่ค่อยเฮ็ดให้เบิ่ง บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ
ที่ยังปลาขาวหน่อยบ้านเขาเนี่ย
นั่นยัง
ลงลัง
บีบพี่ออกแล้วซับเลย
เออมาครับผม
โอ้ย รอ เกลียดยังไงน้องเนาะ
เอา ยังวะ
ยังละบัดนี้ ว้ายเบิดซ้ำไปซื้อ
ตรวจเป่าว่ะ
ไปซื้อมาอีกบ่พอ
เงินมันนี่พี่
นั่นล่ะคือประเด็นหลัก
สามทุ่มแล้วไหม สามทุ่มหรอก
เออ
โอ้ยมันล้างอย่างนี้
ลบไหมนี่ไหมนี่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวให้ล้างเองอ่ะ
บ่ผ่านว่ะ
ล้างในก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างเอง
เนาะ
ลูกค้าอยู่อยู่ไหม
คนเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่โอ้ย บ่ล้างบ่ดักเพิ่นว่า คือบ่ล้างแต่หกโมงพู้น
พี่สาวนะ
จมอย่างกระดอกกระเดีย เจ็บเลย เกลียดตีปากวะ
ไปโอเว่นไป
ไปแล้ว
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเจ้าบ่แม่นเจ้า
อ๋อ เราเวียนไปพุ่นน่ะ โอ้ยขอขอขอล้างขอล้าง บ่เที่ยงแล้วเนาะ
เดี๋ยวลูกค้าจะกลับบ้านแล้ว
แล้วขอยขึ้นปลามาแล้วข้อยก็บ่เที่ยงแล้วเนาะ
ขึ้นบ่นานได้บ่ขึ้นกันนะเมา เดี๋ยวนอน
เฮ็ดดีตัดหัวออก
เอาหาเพิ่นอยากเอาหัวไปโชว์ความหมาย
โอ้ ตัวละสามร้อย ขายบาท พันสอง
เจ็ดร้อย ห้าร้อยแปดสิบ
คือขายถือ
มันตัวน้อยเนาะ
แต่สามร้อยกว่าบาท
มันมาสามร้อยต้นมัน ต้มซุปดีกว่าวะ
หนึ่งจุดสาม เอาหัวมันไปต้มซุปเอาก้างไม่ทอดที่เราไปแต่งจาน ก้างทอดแต่งจาน ยังมารับตายัง <laughs> ว่า